ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง สื่อมวลชนทุกท่านนะที่เป็นสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันประเทศไทย แล้วก็ลูกหลาน ทุกคนนะฮะ วันนี้มา น่ารักน่ารักทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ก็จะมี มอบทุนการศึกษาด้วยหลังจากที่เราจะมีการประชุม สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราจะต้องจัด ในเรื่องของการประชุมเป็นระเบียบของ สมาคมนะครับว่าจะต้องจัดปีได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง นะครับก็วันนี้ก็ได้โอกาสดี นะฮะ ว่าเราจะต้องมีกำหนดการมอบทุนแล้วก็จะต้อง มีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปีไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ นะฮะ ก็ วัตถุประสงค์ไม่มีอะไรมากนะครับ ในเรื่องของการมอบทุนก็เดี๋ยวจะหลังจากที่มีการ ประชุมใหญ่แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าระเบียบวาระการประชุมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะวาระแรกนะครับก็จะมีในเรื่องของ ที่จะต้องแจ้งให้ พี่น้องสมาชิก สื่อมวลชนทุกคน นะฮะได้รับทราบถึงการทำงานของสมาคมที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะฮะเมื่อ ปีที่แล้ว สมาคมได้มีกิจกรรมหลายเรื่อง แต่ก็เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนะครับ เพราะว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริตเป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคนอยู่แล้วนะฮะ อันประการแรกที่ เราได้ดำเนินการเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีในเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัย ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าแห่งนะฮะที่มาทำกันที่ มหาลัยสวนดุสิต แล้วก็ มีทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะฮะ ของท่าน ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณได้มาร่วมกัน ในเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยทั้ง ยี่สิบ แห่ง ครั้งนี้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของ การที่จะ เดินสายเข้าไปจัดเสวนาให้ความรู้ปลุกจิตสำนึกนิสิตนักศึกษากันต่อไปใน ในวัน อื่นๆนะฮะซึ่งเราจะต้องเตรียมแผนงานไว้นะฮะในเรื่องการเดินทาง นะครับ นะฮะก็สรุปตอน ที่เราทำ เอ็ม โอ ยู กันนะฮะตอนนี้เรามีมหาลัยที่เข้าร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับเราทั้งหมด สามสิบเก้า มหาลัยทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ยังมีอีก หลายสิบมหาลัยที่กำลังรอคิวที่จะร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริต นะฮะอีก หลายสิบมหาลัย นะฮะ ก็จะขอว่าเป็นปีนี้นี่จะได้ลงนามอยู่อีกกี่มหาลัยเดี๋ยวจะต้อง วางคิวก็ปรึกษากับคณะกรรมการบริหารสมาคมก่อนนะฮะ นะ ส่วนในเรื่องของกิจกรรมอื่นเช่น ขอโทษนะฮะ ส่วนกิจกรรมอื่น ก็จะมีเรื่องของการจัดเสวนา นะฮะที่มหาลัย รังสิตนะฮะทั้งนั้นเราก็ทำร่วมกับมหาลัย รังสิตแล้วก็มูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะครับ นั้นเราก็ทำร่วมกันแล้วก็เชิญวิทยากรนะภาคีเครือข่ายที่ อยู่ใน เครือข่ายของเรานะเข้าไปเป็นวิทยากรจัดเสวนาก็มีเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการจัดงานครั้งนั้นที่มหาลัยรังสิตนะฮะ และงานสำคัญของสมาคมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราจัดกันทุกปี เป็นเรื่องเรื่องของการจัด งานมอบรางวัล Anti Corruption Awards นะฮะปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับแล้วก็ เราก็ดำเนินการไปด้วยภาพอย่างที่เห็นนะในวิดีทัศน์ที่เรา ได้ถ่ายไว้ให้เห็นหลัง ผู้แถลงข่าวนี่นะฮะก่อนหน้าที่มีการประชุมนะครับก็เป็น กิจกรรมประจำปีในการจัดการมอบรางวัล โดยมีพระท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานกล่าวปาฐกถาพิเศษ แล้วก็มอบรางวัล นะซึ่ง ท่านก็ให้เกียรติ และให้ความเมตตาสมาคมเป็นอย่างดีนะฮะ ในวันนั้นนะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มี แขกผู้เกียรติมาร่วมงาน ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ทำให้การจัดงานครั้งนี้ดู นะดีมี ศักดิ์ศรีของสมาคมนะฮะที่จะทำนะปีละหนึ่งครั้ง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ วัตถุประสงค์การจัดงานมอบรางวัลก็เป็นเรื่องของการให้กำลังใจ นะเป็นกำลังใจนะเชิดชูบุคคล องค์กรหน่วยงานที่ มีอุดมการณ์ โดยเฉพาะสื่อมวลชนนะมีอุดมการณ์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติต่อต้านการทุจริตนะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะสมาชิก วันนี้ ที่มาร่วมประชุม แล้วก็ มา พาบุตรหลานมา มา รับทุนการศึกษา นะก็ รู้สึก ยินดีแล้วก็สนใจแล้วก็มีผู้ให้การสนับสนุนเนี่ย เขา คาดหวังว่า ลูกหลานของเราจะเป็นเด็กดีและเป็นอนาคตที่ดีต่อไปในอนาคต อันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันใน ช่วงที่สองต่อไป ส่วนรายละเอียดในเรื่องของการ ดำเนินงานสมาคมนะฮะเดี๋ยวทางให้ทาง คุณพลศักดิ์สุพร เลขาธิการสมาคมได้แจกแจงให้ฟังอีกทีครับ ขอขอเชิญครับ
สวัสดีครับสมาชิกครับทุกท่านครับ ก็ในส่วนของภาพรวมนะครับเมื่อกี้ท่านนายกก็ได้บอกกล่าวออกไปแล้วนะครับวันนี้เราค่อนข้างที่จะมีเวลาที่จำกัดพอสมควรนะครับผมก็จะไม่ลงรายละเอียดที่ซ้ำนะเพียงแต่ว่าการจัดงานประจำปี Anti Corruption Award นะครับปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่หกติดต่อกันแล้วซึ่งปลายปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ ก็เราจะจัดกันที่จากที่ ย้ายสถานที่นะครับจากหอประชุมที่สถานีโทรทัศน์ กองทัพบกช่องห้าททบห้านะครับมาเป็นที่สถาบันวิชาการ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับตรงนี้เองครับวิภาวดีนะครับปีนี้ก็คงจะจัดที่นั่นนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมขอเข้าสู่ในส่วนของวาระที่สามเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะ รักษาเวลาของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ บัญชีงบดุลนะครับประจำปีที่ผ่านมาสองห้าหกเจ็ดนะครับโดยผู้สอบบัญชีก็คือ คุณ วรรณสอนผาแดงนะครับ ก็ได้สอบบัญชีปีชำระบัญชีปีหกเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีรายได้สุทธิ ของปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี่ก็ เก้าแสน หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปด บาท สองสตางค์นะครับแล้วก็ รวมหักกบลดยอดรายจ่ายสุทธิแล้วนี่ก็ นะครับเหลืออยู่สมาคมก็มี รายได้เหลือสุทธิที่ สองแสนหกหมื่น เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นะครับ ครับก็ แจ้งให้สมาชิกทราบนะครับแล้วก็ ในส่วนของวาระที่สี่นะครับ ขอให้ท่านสมาชิกรับรองนะครับในเรื่องของผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับเราก็ ยังเป็นท่านเดิมนะครับคุณบรรณสอนผาแดงนะครับ ขอท่านสมาชิกรับรองด้วยครับ
เดี๋ยวขอ ยกมือค้าง
ยกมือครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนับดู โอเคครับครับขอบคุณมากครับสมาชิกก็รับรองนะครับตามข้อบังคับนะครับ ส่วนวาระที่ห้านะครับก็ จะเป็น วาระสุดท้ายนะครับของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันแล้วนะครับ ก็สรุปว่าปีนี้นะครับมีในเรื่องของการแจกทุนการศึกษามอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของสมาชิกนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ เงินสวัสดิการวิชาชีพของสมาชิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปีนี้ก็มีทุนการศึกษาบุตรธิดานี่รวมแล้ว ยี่สิบ ห้า ทุนด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นค่าสวัสดิการวิชาชีพนะครับจำนวน ยี่สิบเก้า ท่านด้วยกันนะครับ ซึ่งท่านนายกจะกล่าวให้โอวาทอะไรสักหน่อยครับ
ครับ ในเรื่องของการประชุม ที่เราดำเนินการกันนะเวลานี้นะก็คือเป็นเรื่องของการที่รายงานแจ้งการผลการดำเนินงานของสมาคมให้ทราบนะครับแล้วก็ หลังจากนี้เราจะให้ทาง เจ้าหน้าที่ นะเช็ค จำนวนผู้ที่จะมารับ แล้วว่ามีทั้งหมด ยี่สิบห้า คนกับ ยี่สิบเก้า สวัสดิการนะครับซึ่ง เราก็ จะมอบให้ทุนละ ห้าพัน บาทนะในเรื่องของทุนการศึกษาเพื่อที่ เพราะว่า ยังไม่ได้การรับรองของคณะกรรมการ นะครับก็ขอเป็นโอกาสต่อไปปีหน้านะครับ ก็ยินดีนะที่เพื่อนสมาชิก นะได้ให้ความสำคัญแล้วก็ จะเข้ามาร่วมในเรื่องของการ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับ ประเทศชาติ การต่อต้านการทุจริตนะฮะ สิ่งที่สมาคมอยากจะขอความร่วมมือจากสมาชิกนะฮะเพื่อให้การดำเนินงานของสมาคมเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ ดำเนินไปโดยที่ สาธารณะ ได้รับรู้ก็คือในเรื่องของการช่วยกัน ในเรื่องของประชาสัมพันธ์ข่าวอันนี้สำคัญมากนะครับ อยากให้สมาชิก ร่วมด้วยช่วยกันนิดนึงโดยเฉพาะข่าวสมาคมที่ออก จาก จากในส่วนของสำนักข่าวของสมาคมเองก็ดีนะฮะ หรือจะเป็นข่าว ที่ออกมาจาก เพจของสมาคมก็มีก็ดีนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้ เพื่อนๆสมาชิกเข้าไปเป็น เพื่อนแอดกันเป็นเพื่อนกันไป นะแล้วมีอะไรก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยนะถึง ทำข่าวดียังไงก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีคนติดตามหรือว่ามีคนให้ความสนใจหรือกดไลค์กดแชร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะฮะมีอยู่สองสามคนอยู่อย่างนั้นนะนะฮะ ก็อยากให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยให้ความร่วมมือเรื่องนี้นิดนึงนะ เพื่อให้การขับเคลื่อนการทำงานของสมาคมเป็นที่รับรู้ของสาธารณะด้วยเผื่อทาง หน่วยงานหรือ ประชาชนหรือคนที่มีอุดมการณ์เดียวกับเราเนี่ยได้รับรู้แล้วเขาจะได้มา ให้ความร่วมมือ ชี้เบาะแสหรือให้ข้อมูลต่างๆเพื่อเราจะมาต่อยอดขยายผลในเรื่องการทำงานต่อไป นะฮะ สมาคมก็ยังมี งานอีกเยอะมากมายนะฮะที่จะต้องทำต่อ นะเพราะว่ามีหลายต่อหลายองค์กรตอนนี้กำลังรวมตัวกันโดยเฉพาะองค์กรสื่อนะฮะที่จะ ทำเป็นภาคีเครือข่ายในเรื่องของการต่อต้านการทุจริต นะก็ได้มาติดต่อสมาคมนะฮะให้ ให้เป็นตัวตั้ง นะให้เป็นเป็นหลักในเรื่องของการทำภาคีตรงนี้ นะฮะนะเราจะต้องมีงานใหญ่ที่ต้องทำอีกมากมายดังนั้นก็อยากให้สมาชิกฮะเชื่อมั่นแล้วก็ยึดในอุดมการณ์นะฮะขอให้เป็นสื่อที่ดี นะร่วมกันขับเคลื่อนในการต่อต้านการทุจริต ตรงนี้ไปด้วยกัน นะครับ นะที่สำคัญเลยนะขอความร่วมมือนะครับเรื่องของข่าวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ เรื่องของ งานที่สมาคมจัดแต่ละครั้งก็อยากจะให้ทุกท่านมีส่วนร่วมถ้ามีโอกาสหรือสะดวก นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเสวนาหรือว่าเป็นงานจัดกิจกรรมมอบรางวัลประจำปีซึ่งปีนี้ก็จะ อยู่ที่ประมาณเดือนธันวาหรือหรือปลายพฤศจิกา นะฮะ ขอให้ ทุกท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วม เข้าไปไปดูไป สัมผัสกับงานที่เราภาคภูมิใจในการทำงานของเรา นะฮะเพราะตอนนี้สมาคมก็ เป็นที่จับตามองของหลายๆองค์กรแล้วก็ในองค์กรสื่ออื่นด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่า เราจะมีภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตในอนาคต นะฮะ เพื่อนๆก็สบายใจได้พี่น้องสื่อมวลชนที่เป็นสมาชิกก็สบายใจได้นะครับว่า เราจะ อยู่ในสังกัดอยู่ในเครือข่ายของสมาคม ผู้สื่อข่าวต้านคอร์รัปชันหรือภาคีเครือข่าย ผู้สื่อข่าวเนี่ยเราต้องภาคภูมิใจในตัวเองนะฮะ นะเราไปไหนเดินทางไปไหนผมก็บอกตลอดนะว่าเราจะมีความภาคภูมิใจ นะฮะ ทีมในสังคมนี้ยังสง่าผ่าเผยนะฮะ ก็วันนี้ ก็ได้ชี้แจงด้วยเวลารวดเร็วนะฮะเพราะเดี๋ยวเราเป็นห่วง หลานๆนะที่ต้องมานั่งรอหิวกันนะฮะ ก็ในเรื่องของการประชุมวันนี้นะฮะประชุมใหญ่สามัญประจำปีวันนี้ ก็คง น่าจะไม่ได้มีอะไร เพิ่มเติมสำหรับคณะกรรมการส่วนสมาชิกท่านใดมีข้อสงสัยหรือจะมีข้อสอบถามอะไรนะฮะ เรียนเชิญได้นะครับ มีข้อหารืออะไรนะยินดีนะฮะเราคุยกันในเวทีนี้เลย มีไหมครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต ให้ทาง เจ้าหน้าที่นะจัดเก้าอี้ที่นั่งให้กับน้องๆหลานๆลูกๆหลานของเราให้นั่งเตรียมในเรื่องของการ รับมอบทุนนะครับดังนั้นขออนุญาตปิดประชุม ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ